สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ Good morning student. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูนกยูงนะคะ ครูนกยูงมาพบกับเด็กๆ ในสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้คุณครูมีคำศัพท์มาฝากเด็กๆ ทั้งหมด 9 คำนะคะ เด็กๆ พร้อมจะเรียนรู้ไปกับคุณครูหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มคำแรกกันเลยนะคะ ANT ant มด ANT ant มด BOY boy เด็กผู้ชาย BOY boy เด็กผู้ชาย CAT cat แมว CAT cat แมว DOG dog สุนัข DOG dog สุนัข EGG egg ไข่ EGG egg ไข่ FISH fish ปลา FISH fish ปลา GIRL girl เด็กผู้หญิง GIRL girl เด็กผู้หญิง HOUSE house บ้าน HOUSE house บ้าน ICE ice น้ำแข็ง ICE ice น้ำแข็ง คุณครูพาเด็กท่องครบ 9 คำแล้วนะคะลูก เรามาดูชั่วโมงต่อไปนะคะ ว่าคุณครูมีอะไรมาฝากเด็กๆ อีก เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ชั่วโมงที่ผ่านมามีอะไรคะลูก มีสีใช่ไหมคะลูก นะคะ สีเจ็ดสีใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ